นี่เด้อจ้า มื้อนี้เฮาจะเฮ็ดกับข้าวให้ลูกสาว อีหยังวะเต <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆ จ้า แค่ไปซื้อ เดี๋ยว เขาเอิ้นอีหยังเกาะ อันทูน่ากระป๋อง แล้วบัดตานี้เฮาก็ได้มาแล้วเฮาก็เปิดนะจ้าเด้อ เปิด นี่ เปิดแล้วมันก็เป็นตาแซ่บแบบนี้ละจ้า เชฟคือสิบ่มักว่ะ ฮะ มันตาแซ่บเด้อลูก มันจะบ่มักได้จั่งใด ไปเอ้ย เบิ่ง บ่มักมันสิไปไส เบิ่งเด้อ นี่ เออ เบิ่งเด้อ ซิมเด้อ แซ่บบ่นี่ นั่น มันก็แซ่บมันสั่นตัว อีกบ่ แซ่บ เป็นจั่งใด บ่ได้นี่นี่ หมวกเป็นสิ่งสำคัญ มันต้องผ่านการพาสเจอร์ไรซ์เด้นี่ เธอจะมาโอนเอิด ไอ้ เอา บ่แม่นเธอสิมาใส่บ่มีหมวกได้จั่งใดหนู ฮะ เอา ซิมมึงด้วยนี่ นางงาม เชฟน้อย ผ่านบ่ดิ ฮะ เบิ่งด้วย มันมีความยากขนาดใด ซั่วสิเปิดกระป๋องแล้วให้เธอมาซิมได้สบาย อันนี้เร็วๆๆๆ ซิมให้อัน FC เบิ่งด้วยนี่ โอ้ย เอาใจยากอีหลี อันเชฟผู้นี้ ฮะ มันเป็นจั่งใด มันบ่สบอารมณ์บ่ หรือจั่งใด ฮะ ฮะ หนู หนูบ่สบอารมณ์บ่ลูก สบาย เธอ นี่ โอ้ย เป็นเสพหามันจั่งใดวะ ฮะ หนู นางงาม โอ้ย ไปซิมทูน่าในกระป๋องให้เนี่ย โอ้ย มันจะได้กินบ่นี่ ฮะ สบาย ไปใช้อีก อีหล่าสิไปใช้นี่ ฮะ เป็นจั่งใด ซิมเรียบร้อยแล้วซั่นบ่ นางงาม สบายเอ้ย นางงามจ๋า เอา หนู นางงาม เธอ สบาย